สวัสดีครับ ผมนายบุญจันทร์ มูลกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสีชมพูศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ ความประทับใจต่อ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของ การที่ได้เข้ามาอยู่ใน การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีความรู้สึกว่าอบอุ่น ท่านผู้บริหาร ทุกท่านหลายท่านก็ให้การส่งเสริมและสนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการศึกษาที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความเจริญก้าวหน้า และมีการส่งเสริมให้ผู้เรียน มีการศึกษาที่ดี จัดการศึกษาตามความรู้ความสามารถ และจัดการศึกษาที่สนองต่อความต้องการของชุมชน ซึ่งเป็นที่ความไว้วางใจของ ชุมชนด้วยดีเสมอมา ความภาคภูมิใจในอาชีพ กระผมนายบุญจันทร์ มูลกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสีชมพูศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีความภาคภูมิใจ ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ได้บริหารสถานศึกษามาเป็นเวลา สิบ ปี อยู่ที่นี่เป็นเวลา ห้า ปี ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของ ผู้ปกครอง ทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นมากตามลำดับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ มีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสามสิบเอ็ด คน สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดมากกว่าจำนวนนักเรียนก็คือเราได้สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษาตามศักยภาพของตนเอง มีอาชีพทำ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลง ไม่เชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไป จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ